ศาลแขวงปทุมวันพิพากษาจำคุก สี่ เดือน อดีตแกนนำพรรคอนาคตใหม่ คดีจัดแฟลชม็อบที่สกายวอล์กปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คดีดังกล่าวเกิดขึ้นที่บริเวณสกายวอล์กหน้าหอศิลป์แยกปทุมวัน เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังกกต.มีมติส่งศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคอนาคตใหม่ คดีนายธนาธรให้พรรคกู้ยืมเงิน ซึ่งมีแกนนำพรรคอนาคตใหม่ในขณะนั้น ห้า คน นำโดยนางสาวพนิกาวานิช นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ นายปิยบุตรแสงกนกกุล และนายไพรัฐโชติจันทรขจร ได้รวมตัวกันมาปราศัยจุดยืนทางการเมืองในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยอัยการโจทยื่นฟ้องความผิด ห้า ข้อหา ตามพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะ โดยพิพากษาลงโทษจำคุก สี่ เดือน ปรับคนละ หนึ่งหมื่น บาท โทษจำคุกให้รอลงอาญา สอง ปี จำเลยทั้งหมดยื่นต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์
ก็เราก็มีข้อเสนอในการแก้ไขกฎหมายนะครับที่ละเมิดสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนอยู่แล้ว รวมถึงพรบชุมนุมด้วยนะครับ จริงๆเรื่องนี้เนี่ยก็มีการพิจารณากันในคณะกรรมาธิการ ยุติธรรมสิทธิมนุษยชนนะครับ ตั้งแต่ สภาในชุดที่แล้วแล้วนะครับ ก็ในฐานะสสเนี่ยก็คงต้องให้ความสำคัญ กับ การพิจารณาว่ามีกฎหมายไหนบ้างนะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นมีเนื้อหา รวมถึงมีการบังคับใช้ที่ ไปละเมิดเสรีภาพขั้นพื้นฐาน นะครับสิทธิทางการเมืองของพลเมือง พวกนี้ก็ต้องเป็นภาระหน้าที่ของสสที่ต้องให้ความสำคัญ ผมว่าต้องยึดหลักว่า สิทธิทางการเมืองของพลเมืองนะครับ เป็นหลักการขั้นพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตยที่ไม่ควรจะถูกละเมิด นะครับ ซึ่งแล้วก็ไม่ควรจะเลือกปฏิบัติ ไม่ว่าจะมีความคิดความเชื่อทางการเมืองแบบใด เนาะ อันนี้จะเป็นหลักการขั้นพื้นฐานที่ทำให้ สังคมประชาธิปไตยเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับ แม้จะมีความคิดเห็นแตกต่างกัน